เป็นเรื่องที่เราได้องค์ความรู้ในเรื่องนี้ว่าเอ๊ะสูตร VASK เนี่ยค่านิยมเจตคติทักษะความรู้เนี่ยเราจะมาทำเป็นความสามารถเนี่ยเราต้องเอาทักษะกับความรู้เนี่ยมาหลอมรวมกันนะก็นิยามตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปเป็นผลรวมแหละทักษะความรู้จนเกิดเป็นความสามารถในการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆให้บรรลุเป้าหมายนะคะค่ะพอค่านิยมเจตคติความสามารถเราเนี่ยเราเอาเจตคติและความสามารถเนี่ยมาหลอมเราจะได้สมรรถนะของเด็กแล้วก็ตัวสมรรถนะก็เป็นผลรวมทั้งหมดของเจตคติและความสามารถนั่นแหละทำกันจนเกิดเป็นอุปนิสัยที่ใช้และพัฒนาความสามารถให้บรรลุเป้าหมายอยู่เสมอนะคะ แล้วก็จนหลอมรวมเป็นคุณลักษณะเนี่ยค่ะที่ต้องมีค่านิยมนะคะแล้วก็สมรรถนะที่หลอมเขาเนี่ยจนเกิดเป็นอุปนิสัยเนาะที่ใช้และพัฒนาความสามารถให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยอยู่เสมอและไปในทางที่ดีงามด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นอุปนิสัยที่เขาใช้ความสามารถนั้นนะอยู่ตลอดเวลาเพื่อบรรลุเป้าหมายนะคะ แล้วก็เมื่อเด็กมี V เนี่ยที่สำคัญเนี่ยบวกกับสมรรถนะค่ะ คุณลักษณะเนาะมันจะเกิดขึ้นมันเป็นอุปนิสัยที่เขาใช้เนาะและพัฒนาความสามารถอยู่เสมอเนาะแต่ว่าไปในทางที่ดีงามด้วยนะคะเราก็มีหลักในการประเมินเนาะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย วาส อะมันประเมินทั้งหมดไม่ได้แต่มันประเมินองค์ประกอบของมันได้องค์ประกอบหลักๆของสมรรถนะเนี่ยมันก็คือตัวแรกเลยก็คือการประเมินเจตคติเนาะมันเป็นจุดแรกของแรงขับว่าเด็กมีแรงขับมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้และการทำงานหรือไม่ซึ่งอันนี้เราก็เคยครั้งที่แล้วให้เครื่องมือวัดเจตคติไปลองทำกันดูนะคะอันที่สองคือประเมินความรู้อะค่ะก็ความรู้ในความจำความเข้าใจอาจจะเป็นแบบทดสอบหรือเป็นอะไรที่คุณครูมั่นใจแล้วว่าเขามีความรู้สะสมตัวนี้เพียงพอนะคะแล้วก็การประเมินอันที่สามที่จะวัดได้ก็คือการประเมินไปที่ทักษะวิธีเนาะในเรื่องนั้นๆแล้วก็อันสุดท้ายคืออันเนี้ยเป็นการประเมินที่ขั้นสูงหน่อยก็คือประเมินไปที่การที่เขา construct ความรู้เนาะในสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยนะคะ แล้วก็ การประเมินอีกอันนึงคือประเมินนิสัยโดยรวมเลยเนาะในการใช้ความรู้และทักษะนั้นๆ ซึ่งอันนี้เราก็บอกได้เลยว่ามันอาจจะไม่ได้ประเมินได้ในชั้นเรียน มันต้องประเมินนอกชั้นเรียน ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเราเริ่มเริ่มทำเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้ปกครองเนาะในการไปสังเกตในการมองเห็นเด็กๆในนิสัยนอกห้องเรียนในแบบที่เด็กๆไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็ โดยรวมเนี่ยถ้าเราจะประเมิน VASK แบบเป็นองค์รวมเนี่ยมันมีหลักการของมันอยู่ก็คือว่าเราก็คือการประเมินว่าเด็กอ่ะเขาอ่ะมีแนวโน้มหรือว่าเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยที่จะใช้สมรรถนะที่เขามีเนี่ยหนึ่งไปในทางที่ดีงามเนี่ยอย่างเมื่อกี้นี้ที่คุณครูหลายท่านบอกว่าเฮ้ยเด็กบางคนมีน้ำใจมีการช่วยเหลือเพื่อนเนี่ยมันมีแนวโน้มที่เขาจะทำเรื่องนี้ หรืออีกอันนึงคือแนวโน้มที่จะหยุดยั้งเนาะ สิ่งที่มันไม่ดีอะค่ะที่มันเอ่อแล้วก็ยืนหยัดกับสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นธรรมนะคะแล้วเขาทำได้เองเลยอะค่ะโดยที่คุณครูไม่ต้องบอกหรือสั่งแต่แน่นอนครูต้องออกแบบกิจกรรมที่เอื้อให้เขามีโอกาสได้ทำนะคะ